หงหวนติ้ง
เจ้า
จำข้าได้หรือเปล่า คนอย่างกาวจิ้นจงต้องมาเป็นอย่างนี้ เพราะเจ้าสองคนพ่อลูกเป็นคนทำ
เจ้ายังไงอะ อย่านะอย่า ถ้าเขาเป็นอะไรแล้วก็ข้าจะทำลายศพเจ้าให้กระดูกแหลกเหลวเลย
<laughs> จะเป็นคนมากรัก ข้าเจ้าเลือกเขาสองคนเลือกแค่คนเดียว ข้าจะให้เจ้าทรมานใจจนกว่าเจ้าจะตาย
เกาจิ้นจง
ได้พูดมา ข้าจะปล่อยเขาออกไปคนหนึ่ง ไม่อย่างนั้น เขาต้องตายทั้งสองคน หากเจ้าไม่พูดความจริง ข้าก็จะบรรยาแล้วเขาสองคนต้องตายแน่
อย่า ฮะ
หวนติ้ง หวนติ้งเข้ามานะ หวนติ้งอย่าเลยหวนติ้ง เจ้ารีบไปช่วยหลิงหลงก่อนเถอะ
รีบไป
เจ้าไปเถอะไม่ต้องมาช่วยข้า ไปสิรีบไปเร็ว
งั้นเรามาตายพร้อมกัน สุดท้ายก็มีคำตอบ ที่แท้ผู้เจ้านี่เอง
เวลานี้ก็เข้าใจแล้วล่ะ สุดท้ายพวกเราก็เข้าใจกัน ท่านเป็นคนมีคุณธรรมดังนั้นท่านจึงช่วยข้า แต่ว่าท่านมีใจต่อหลิงหลง แม้นางตายท่านก็ขอตายพร้อมกับนาง ข้าขออวยพรให้พวกท่านมีความสุข ฟูเลย
世道差，我却四通八达。喝杯酒，胆子跟着变大。别人按喇叭，我在溜达逍遥。天。